นี่ไปแล้วค่ะทางด้านของรองแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะก็ได้มีการต้อนรับคณะองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาหรือว่า ยู เอส เอ ไอ ดี นะคะแล้วก็รวมกันห้ารือขับเคลื่อนพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ รกวานี้ที่ห้องรับรองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคซี่ส่วนนาค่ายสิรินธรค่ะตำบลเข้าตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลตรีไพศาลนู่สร้างรองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคซี่ส่วนนาและกคณะให้การต้อนรับดรสตีเวนจีโอลีฟค่ะค่ะเป็นผู้อำนวยการองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะคะสำนักงานภาคพื้นเอเชียและคณะในโอกาสที่เดินทางมาเยือนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะในระหว่างวันที่หกถึงเก้าพฤษภาคมหกเจ็ดค่ะ
ทำมาเยือนครั้งนี้ก็เพื่อรายงานความคืบหน้าแก่โครงการนะครับนะซึ่งเป็นโครงการโคเรียได้เอ็น เอ็นเอ็นฮานิสนะครับ
เอ็นฮานอ่า
นะครับซึ่งเป็นโครงการขององค์การเพื่อพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐนะครับหน้าที่เข้ามารวมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่แหละครับเพื่อเสริมสร้างศักยภาพนะในการนำนวัตกรรมสามารถดึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการปกครองท้องถิ่นให้มีศักยภาพนะครับดรสตีเวนเนี่ยแกก็บอกนะครับว่าการมาเยือนเนี่ยก็เป็นครั้งที่สี่แล้วนะไม่ใช่มาน้อยๆนะการนี้ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากกรมนแล้วครับส่วนหน้ามาโดยตลอดเลยในครั้งนี้ก็รายงานความคืบหน้าโครงการนะครับมีการขับเคลื่อนนะในการทำการตอบรับนะครับการสร้างอบรมสร้างสรรค์การให้ความร่วมมือเทคนิคช่องทางการสื่อสารประชาชนได้ต่างๆสอบถามถึงความคืบหน้าของการพูดคุยสันติสุขกันด้วยนะครับน้องยอม
ค่ะ ค่ะ
ด้านรองแม่ทัพแกว่าพรือมั่ง
อ่านะคะท่านก็บอกว่าถือเป็นโอกาสดีค่ะที่ได้มาทำงานร่วมกับทางองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลรวมกันหลังจากนี้ทางหน่วยงานด้านความมั่นคงก็จะเข้าไปศึกษารายละเอียดและการดำเนินงานในขั้นตอนต่างๆค่ะเพื่อจะได้ช่วยคัดกรองป้องกันกลุ่มผู้เห็นต่างที่อาจจะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากโครงการนี้นำไปสู่การป้องกันการก่อปัญหาด้านต่างๆในพื้นที่ส่วนประเด็นการขับเคลื่อนกระบวนการพูดคุยสันติสุขค่ะตอนนี้ก็มีการเดินหน้าตามแผนปฏิบัติการเพื่อรวมกันสร้างสันติสุขแบบองค์รวมนะคะรวมไปถึงขับเคลื่อนการแก้ปัญหาและก็ต่อยอดไปสู่การพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ
อืม อืมนะครับ
อืม
อ่ะอยู่ในภาคใต้นะ